มาแล้วค่ะ รายการเปิดดวงเฮงๆช่วงสุดท้ายของรายการมาเยือนอย่างรวดเร็วทันใจเลยนะคะ
ครับ แต่สุดท้ายท่านผู้ชมอย่าลืมนะฮะเวลาเราจะใช้อย่างมีค่านะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยังรีบส่งกันมาได้นะครับ
ค่ะ อืม
คำถามนะฮะคำถามใดที่ตอบไม่ได้ก็จะพยายามตอบนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะพยายามทำกันให้ได้นะฮะมันรีบๆส่งกันเข้ามานะฮะ
ค่ะ <laughs> ใช่แล้วค่ะ ตามที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอเลยนะคะ พิมพ์ TC เว้นวรรคตามด้วยข้อความของคุณนะคะ ส่งมาที่ 4649000 นะคะครั้งละ
ครับ
3 บาทเท่านั้นก็ร่วมดูดวงกันได้แล้วนะคะ
ถูกมาก ถูกมากท่านผู้ชมปกติแล้วนะฮะอาจารย์ที่ไปออกรายการตรงนี้นะฮะเขาดูกันทีเป็นพันนะ
ค่ะ ใช
ฮะแล้วเที่ยวนี้ท่านผู้ชมคิดดู3
่
บาทก็ได้คำตอบแล้วว่ามันมีที่ไหนน้องเอ็ม
ใช่แล้วค่ะมีที่นี่ที่เดียวนะแล้วสำหรับคนที่อยากจะโทรเข้ามาก็ไม่ว่ากันนะคะ
นะโอเค ได้
ที่ 026893673ค่ะ
ครับผม
นะคะ เครื่องร้อนหรือยังอาจารย์
โอ้ผมร้อนตั้งแต่ก่อนเข้ารายการแล้วท่านผู้ชมนะฮะ
<laughs> มาเริ่มจากท่านนี้ก่อนดีกว่านะคะมาจากประเทศมาเลเซียนะคะคุณเอนะคะเกิดวันที่
ครับผม เอามาเลเซียครับผม
18 ธันวาคม 2511 ค่ะถามเรื่องทั่วไปอาจารย์
ครับผม ครับเรื่องทั่วไปนะฮะจะถามเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับมาเลเซียหรือเปล่า
ค่ะ โอ้โห
หรือเอาดวงคุณเอเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมดูให้คุณเอนะครับว่าเรื่องทั่วไปเป็นยังไงช่วงนี้นะครับโอเคคุณเอครับถ้าดูจากอย่างนี้แล้วนะฮะในช่วงนี้คุณเอครับระวังในเรื่องของคนรอบตัวนิดนึงก็บอกว่าตัวคุณเอเองเนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องของปากเสียงหรือมีการทะเลาะวิวาทหรือมีการเข้าใจผิดกับคนรอบข้างแต่วิธีเทคนิคง่ายๆนะฮะถ้าเกิดจะมีเรื่องปากเสียงหรือเขาเรียกว่าทะเลาะกันนะฮะคุณใจเย็นๆนะฮะคุณอย่าเพิ่งเขาเรียกว่าอย่าเพิ่งโต้ตอบนะฮะแล้วค่อยๆดูที่มาที่ไปสุดท้ายแล้วมันไม่มีอะไรมากแล้วครับเขาเรียกว่าเรื่องแค่เหมือนขี้หมูลาขี้หมาแห้งเหมือนอะไรที่มันเด็กๆอ่ะคุณเอนะฮะแต่ทุกอย่างจะผ่านพ้นด้วยดีที่คุณถามนะฮะแล้วอีกเรื่องผมจะแถมให้นะว่าเอ้วันนี้คุณเอไม่กลับบ้านเหรอฮะวันนี้วันฮารีรายอนะ
ยังไงดีอาจารย์ ค่ะ อืม ค่ะ อ้าววันนี้ด้วยอาจารย์
ครับวันนี้เขาเรียกฮารีรายอเขาเรียกว่าฮายีหรืออะไรสักอย่างนี้แหละครับเขาจะมีวันเขาเรียกวันปีใหม่นะฮะของมุสลิมนะฮะจะมีตั้งแต่ฮารีรายอวันอีดิฟิตรีแล้วก็มีฮารีรายอเนแล้วก็อีกอันนึงก็ฮัจยีรู้สึกอันนี้เป็นรายอฮัจยีนะครับ
ค่ะค่ะ อืม อืม ค่ะ
อีกเรื่องนึงผมให้ดูภาพแต่คุณเอครับไม่ต้องกลัวนะครับผมบอกได้เลยว่าประมาณเดือนธันวาเป็นต้นไปคุณเอมีข่าวดีมีเรื่องดีๆเยอะแยะไปหมดเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วพฤศจิกาคือเดือนหน้าเนี่ยอดทนอดทนอดทนนะฮะพอเดือนธันวาปุ๊บตอนนี้คุณลุยเลยครับอะไรก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณคุณจะได้กับได้แล้วก็ดีกับดีมากมาย
โอ้โหยินดีด้วยนะคะต่อไปค่ะเป็นคุณกิมเองจาก
นะครับ ครับผม ครับ
สุพรรณบุรีนะคะแหมอยากกินสาลี่อย่างเลยนะอาจารย์เนาะขนมสาลี่
ครับผม ครับ
นะคะเกิดวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2497 นะคะปัญหาด้านการเงินหนี้สินจะหมดเมื่อไหร่แล้วก็ถามเรื่องโชคลาภด้วยค่ะ
ครับผม โอ้ มันถามอย่างนี้คุณกิมเองครับถามหมดเมื่อไหร่มันตอบยากนะเอาเป็นว่าจะทำยังไงตอนนี้ให้มีเงินเข้ามาดีกว่านะครับเพราะว่าเวลาถามหมดเมื่อไหร่นะฮะหมอดูจะบอกว่ามันก็มีไปเรื่อยๆแหละนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าถามว่าช่วงนี้จะทำยังไงให้มีเงินเข้ามา
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณก็ทยอยจ่ายสิถูกไหมฮะว่าช่วงนี้ทำยังไงดีกว่าให้ได้ตังค์นะครับโอเคไพ่ออกมาแล้วฮะอย่างนี้เลยนะครับช่วงนี้เนี่ยถามว่าทำไงให้ได้เงินครับคุณเองครับมันมีวิธีก็คือตัวคุณกิมเองเองนี่นะจะต้องมีการแก้ไขปรับปรุงในเรื่องของที่อยู่อาศัยเล็กน้อยเพราะว่าที่อยู่อาศัยคุณเนี่ยทำให้เรื่องเงินทองเนี่ยหดหายหรือไหลออกไปเรื่อยๆนะครับที่ผมเห็นอยู่คุณกิมเองครับ
ค่ะ
เตียงนอนนะฮะที่คุณตอนนี้ผมให้แก้ทีละอย่างนะฮะเตียงนอนที่คุณนอนอยู่นะฮะมีปัญหามันมีเขาเรียกเหมือนมีรอยแตกร้าวหรือเหมือนจะหักอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ให้รีบแก้ไขให้รีบเขาเรียกซ่อมแซมเสียแล้วเงินทองคุณจะเริ่มดีขึ้นหลายๆคนถามว่าอาจารย์บอยแล้วเตียงนอนเกี่ยวอะไรกับเงินทอง
เออเกี่ยวอะไรคะอาจารย์
เกี่ยวครับถ้าเกิดว่าเรานอนที่ที่ไม่ดีนะฮะเขาเรียกว่าฮวงจุ้ยที่นอนเนี่ยไม่ดีเขาเรียกฮวงจุ้ยคนเป็น
อืม ค่ะ
ที่นอนคือฮวงจุ้ยคนเป็นถูกไหมฮะถ้าฮวงจุ้ยคนเป็นไม่ดีแล้วเวลาคุณนอนไม่หลับสนิทหรือคุณนอนแล้วไม่มีความสุขอีกวันหนึ่งที่ตื่นมาถามว่าคุณจะรู้สึกยังไง บางคนก่งกงก่งกงคือมึนๆวิงวิง
เออ ปวดหัว
ปวดหัวแล้วบางทีหน้าตา
ค่ะ ไม่สดชื่น
ถูกไหมฮะไม่สดชื่นโชคลาภก็ไม่เข้าบ้าน
อื้อฮือ
เนี่ยส่วนหนึ่งมันแก้แรกสุดนะคุณกิมเองครับให้แก้ที่เตียงนอนครับไปสำรวจไปหาเลยว่าเตียงนอนที่คุณนอนอยู่ตอนนี้นะฮะมันมีปัญหาไหมเรื่องของแตกร้าวมันมีปัญหาไหมเรื่องที่มันดูแล้วเหมือนจะหักนะครับให้ซ่อมให้เรียบร้อยแล้วการเงินจะเริ่มดีขึ้นนะครับ
ค่ะนะคะต่อไปค่ะคุณจี๊ดอุดมสุขนะคะอันนี้รู้สึกว่าจะส่งข้อความมา2ครั้งแล้วอาจารย์นะคะ
ครับผม ครับผม
วันที่25กรกฎาคม29งานความรักค่ะ
โอเคคุณจี๊ดครับอธิษฐานดีๆนะว่าการงานเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับงานไม่ค่อยดีเท่าที่ควรในช่วงนี้คุณจี๊ดครับเขาบอกว่างานช่วงนี้จะทำให้คุณเกิดอุปสรรคทำให้คุณรู้สึกว่ารำคาญนะฮะคุณจี๊ดครับวิธีแก้ไขเรื่องของการงานในช่วงนี้ผมมีวิธีแก้ง่ายๆครับคุณจี๊ดเวลาคุณไปถึงที่ทำงานปั๊บ แล้วคุณมีที่นั่งที่ทำงานถูกไหมพอคุณนั่งเสร็จปั๊บอธิษฐานจิตเลยครับไม่ต้องยกมือก็ได้เดี๋ยวถ้าเกิดคุณยกมือไหว้เนี่ยคนจะงงว่าจี๊ดทำอะไรจี๊ดเล่นของเหรอจี๊ดไล่เวทมนต์เลยหรือเปล่าอธิษฐานจิตทำใจนิ่งๆนะฮะหลับตาหรือลืมตาแล้วแต่คิดถึงเจ้าที่เจ้าทางนะครับคิดในใจว่าข้าแต่ท่านเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนแม่ยานางบ้านแม่ยานางเรือนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ที่คุ้มครองสถานที่แห่งนี้ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดขออธิษฐานจิตขอให้ท่านได้โปรดเมตตาข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้านั้นทำงานได้อย่างราบรื่นค่ะอย่าได้เกิดอุปสรรคอย่าได้มีสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาข้าพเจ้าขอขอบพระคุณท่านก็บอกไปเลยแล้วท่านจะมีความสุขขึ้นคือตัวคุณจี๊ดเองจะมีความสุขขึ้นนะฮะแล้วเรื่องความรักนะฮะเป็นอย่างไรนะฮะเรามาดูกันนะฮะเห็นไหมงานไม่ค่อยดีความรักก็ยังเครียดอีกคุณจี๊ดจ๋าเขาบอกเลยบอกว่าตอนนี้นะความรักค่อนข้างจะเคร่งเครียดเกิดจากอะไรครับเกิดจากตัวคุณจี๊ดเองไม่ใช่เกิดจากอีกฝ่ายหนึ่งคุณจี๊ดเองตอนนี้เอาเรื่องงานไปผสมกับเรื่องความรัก
ค่ะ <laughs> ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แล้วทำให้อารมณ์เสียนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วแยกให้ออกนะฮะความรักกับงานหรือว่าเขาทำที่เดียวกันนะฮะต้องแยกให้ออกนะคุณจี๊ดนะว่าความรักส่วนความรักคนคนนี้เขาไม่ได้รับรู้นะฮะว่าตอนนี้เนี่ยคุณมีปัญหาเรื่องงานแต่ตอนนี้เนี่ยเวลาไปกับเขาหรือไปคุยกับเขาหาแต่เรื่องที่มีความสุขแล้วมันจะจรรโลงใจทำให้คุณมีความสุขมากมายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่าเครียดครับนะ
อืม เออนั่นน่ะสิ ค่ะ ค่ะต่อไปค่ะคุณออฟค่ะวันอังคารที่6กันยายน31นะคะช่วงนี้ชีวิตย่ำแย่ครับงานรักนะคะ
ครับ โอเคมันแย่ยังไงคุณอ๊อฟ
เออ
วันนี้ไปงานแม่อุมาเลยชีวิตจะได้หายจริงๆ
ค่ะ
ท่านผู้ชมเชื่อไหม การที่ผมยุให้คุณอ๊อฟไปงานพระแม่อุมาหรือผมยุให้ท่านผู้ชมไปเพราะอะไรครับหนึ่งท่านผู้ชมสังเกตนี่ว่าคนที่ไปเรือนหมื่น
อืม
นะฮะคนเหล่านั้นเกิดจากอะไรเกิดจากศรัทธาใช่ไหม
ค่ะ อา
แล้วเวลาเขาไปเขาทำนู่นนี่นั่นให้กับแม่อุมามีความสุขไหม
ค่ะ
นั่นแหละครับแล้วสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาเกิดความสุขออกมาสิ่งที่พระแม่จะประทานออกมาเนี่ยมันคือเขาเรียกความสบายความดีอ่ะแล้วเราไปอยู่ในพลังออร่าที่ดีๆอ่ะแล้วทุกอย่างมันจะเข้ามาสู่ตัวเราแล้วสิ่งที่คุณบอกแย่ๆจะเริ่มดีขึ้นนะครับที่คุณออฟถามว่าการงานเป็นยังไงนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ผมให้ดูจากภาพนี้มันก็ไม่ถึงกับแย่นะคุณออฟนะจากภาพนี้ก็บอกว่างานเนี่ยยังได้ดีๆอยู่เรื่อยๆนะฮะคุณเองเนี่ยสิเขาบอกคิดเยอะเกินไปนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคิดเยอะว่างานมันแย่นะฮะความรักที่คุณบอกว่าแย่ๆจริงไหมเรามาดูกัน
ค่ะ
ดูจากตรงนี้มันก็ไม่ได้แย่กันแหละดูสิคุณออฟผมหยิบได้ใบแดงๆหมดเลยอ่ะมันแย่ตรงไหนนะฮะความรักก็ดีแต่รู้สึกว่าเหมือนคุณออฟเนี่ยกำลังจะมีความรักหรือ กับคนเก่าหรือคนที่อายุมากกว่า นะฮะคนที่อายุมากกว่าไม่ใช่แย่นะคุณออฟนะคุณโชคดีรู้ไหมมีคนรักที่เขามาดูแลแทนด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าคิดเยอะครับคิดง่ายๆว่าเรายังมีชีวิตอยู่เรายังได้งานอยู่เรายังทำงานอยู่ยังมีคนรักอยู่ถือว่าดีที่สุดแล้วแล้วก็หาเรื่องให้กับตัวเองเนี่ยมีมงคลในชีวิตอย่างเช่นไปงานแม่อุมาอย่างเช่นไปไหว้พระไหว้เจ้าอย่างเช่นชวนคนรักไปทำบุญนะอย่างเช่นเอาน้ำมนต์มาอาบสิ่งเหล่านี้จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นดีขึ้นนะครับ
ค่ะ อาจารย์ค่ะหนูนี่ชื่นใจแทนคนที่ดูดวงกับรายการเปิดดวงเฮงๆมากเพราะว่าอาจารย์ดูให้ละเอียดอะค
จ้ะ ครับผม ละเอียดมากเลยท่านผู้ชม
ือไม่ได้ดูแบบว่าผ่านไปทีผ่านไปทีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผมอย่างเงี้ยท่านผู้ชมทุกอย่างไม่ต้องกลัวแต่ที่สำคัญที่แนะนำไปนะท่านผู้ชม
เออ ค่ะ
ใช้ได้จริงๆนะฮะอย่างที่ผมบอกแล้วรู้ไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งผมแถมให้เวลาผมต้องการพลังมวลชนผมจะไปงานอย่างนี้แหละฮะ
อืม อืม
งานพระแม่อุมานะฮะ เขาเรียกว่างาน5 ธันวา
ค่ะ
นะฮะเราไปแสดงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะไปงาน5 ธันวาคนเยอะแยะไปหมดเลยพลังคนที่มาเนี่ยมาด้วยความรักและความศรัทธาเพราะจะเป็นพลังที่ดีๆท่านผู้ชมแต่มันก็จะมีของไม่ดีผสมอยู่ก็ต้องระวังนิดนึงระวังโดนล้วงกระเป๋า
อืม ค่ะ
<laughs> นะแต่พลังที่คนมาเยอะๆเนี่ยเป็นพลังดีจริงๆท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไปสิ่งเหล่านี้เนี่ยอ๋ออีกเรื่องคุณอ๊อฟวิธีล้างพลังไม่ดีนี่ผมบอกทุกๆคนเลยคนไหนรู้สึกชีวิตไม่ค่อยดีรู้สึกย่ำแย่อาจจะใช้ควันในการล้างตัวนะครับควันธูปแล้วควันธูปที่ดีที่สุดง่ายที่สุดเยอะที่สุดไม่ต้องลงทุนเองครับไปศาลเจ้าที่คนไหว้เยอะๆอย่างเช่นศาลเจ้าพ่อเสือเวลาคนไหว้เยอะๆนะท่านผู้ชมควันคลุ้งไปหมดเลยพอควันคลุ้งหมดเนี่ยควันเหล่านี้เนี่ยมันจะแทรกซึมไปตามรูขุมขนนะฮะไปช่วยชำระสิ่งที่ไม่ดีด้วยหรือเราสูดดมเข้าไปก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยทำให้เขาเรียกว่าสิ่งไม่ดีเนี่ยมันได้ออกไปจากร่างกายเราด้วย
<laughs> ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อยอมแสบตานิดหนึ่ง
นะฮะ ไม่นิดนะเยอะ <laughs> ถู
เออเพราะว่าควันธูปนี่เยอะมากอาจารย์เวลานั้นแสบตาน้ำหูน้ำตาไหลหมดเลยนะคะ
กแต่ท่านผู้ชมเห็นไหมว่าวิธีล้างสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยอาจารย์บอยเอามาพูดในรายการเนี่ยหลายๆสิ่งยังใช้ได้โดยที่ไม่ต้องเป็นคุณออฟหรือไม่ต้องเป็นคุณเอ็มหรือไม่ต้องเป็นใครทั้งสิ้นใช้ได้ทุกคน
ค่ะ ได้ทุกคนเลยนะคะต่อไปค่ะคุณวราชัยค่ะ19 สิงหาคม
นะครับ ครับ
2524นะคะอยากทำธุรกิจส่วนตัว
ครับผม ก็ทำสิครับ
ค่ะทำเกี่ยวกับอะไรดีคะอาจารย์
มันพูดยากคุณวราชัยครับอย่างนี้ผมพูดจริงว่าณเวลาที่เราดูไพ่ตรงนี้นะเราไม่สามารถที่จะเจาะลึกได้เพราะว่าผมไม่รู้ความถนัดของคุณวราชัยนะฮะเพราะคุณวราชัยใช้ชื่ออย่างนี้เห็นไหมฮะวราชัยจำไว้ชื่ออย่างนี้เนี่ยใจร้อน
ค่ะ อืม
ผมยังไม่บอกว่าคุณทำอะไรนะฮะคุณไปคิดเอาเองก่อนนะฮะหนึ่งคุณใจร้อนอันที่สองคุณจะบุ่มบ่ามเกินไปอันที่สามคุณใจนักเลงเกินเหตุใจนักเลงเกินเหตุคืออะไรครับบางทีเนี่ยให้โดยที่ไม่คุ้ม
ค่ะ ค่ะ
นะอันที่2ใจร้อนบางทีเนี่ยคุณนึกจะเลิกก็เลิกคุณจะนึกจะทิ้งก็ทิ้งนะฮะแล้วสุดท้ายนะฮะใจร้อนแล้วใจนักเลงแล้วคือใจใหญ่ถูกไหมฮะสุดท้ายแล้วใจน้อยต่างหากนะครับคุณวราชัยครับคุณทิ้ง3ใจนี้ได้นะคุณจะทำธุรกิจอะไรแล้วแต่คุณรุ่งเรืองตลอดนะต้องไม่ใจร้อนเกินไปไม่ใจใหญ่เกินเหตุแล้วก็อย่าใจน้อยแล้วคุณจะรวยได้นะครับ
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะนะคะคุณทิพย์ค่ะ
ครับผม
205/94การงานโชคลาภค่ะ
ครับ โอเคคุณทิพย์ครับ205/94ดีไหมดีอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงแต่ว่าการงานล่ะถามอย่างนี้ไม่รู้จะตอบยังไง
เออ
นะฮะเพราะว่าเอาบ้านเลขที่มาถามการงานผมตอบไม่ถูกมันต้องเอาวันเดือนปีเกิดหรือ4 ตัวท้ายบัตรประชาชน
ไม่รู้บ้านเลขที่เป็นที่ทำงานหรือเปล่านะอาจารย์นะ
ครับนะคุณทิพย์นะฮะถ้าจะถามท่านผู้ชมด้วยนะฮะถามเรื่องบ้านโอเคบ้านเลขที่ถูกต้องแล้วแต่ถ้าเกิดจะถามเรื่องดวงนะครับเอาวันเดือนปีเกิดหรือ4ตัวท้ายบัตรประชาชนครับนะฮะ
อืม ใช่แล้วค่ะอาจารย์คะตอนนี้เราต้องรีบแล้วค่ะเพราะว่าทีมงานของเรายกมาแล้วค่ะว่าเหลือแค่5นาทีเท่านั้น
อ๋อคิดว่าอีก50นาที
นะคะไม่ใช่ค่ะ5 นาที
ผมเองก็ทำอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้ท่านผู้ชมนะฮะเอ๊ะหรือว่าปอบหยิบ
<laughs> เคยเป็นอยู่นะอาจารย์คุณสันดีกว่าค่ะคุณสันแฟนคลับประจำเรานะคะ
อ๋อโอเค ครับ ครับผม
บอกเลขที่บัตรประชาชนมา4ตัวท้ายค่ะ 6397 เรื่องการงานการเงิน
ครับผม ครับ โอเคเอาการงานคุณสันนะครับดีไหมนะฮะจากอย่างนี้เลยคุณสันครับธุรกิจที่คุณทำอยู่เดิมๆดีอยู่แล้วครับไม่ต้องเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ที่สำคัญในช่วงนี้คุณสันครับสุขภาพกำลังจะไม่ดีนะผมบอกเลยว่าคุณสันครับช่วงนี้คุณจะมีอาการเขาเรียกเจ็บคอนะฮะอาจจะเกิดจากปลายฝนต้นหนาวอาจจะต้องกินอะไรก็แล้วแต่ที่มันรักษาสุขภาพคุณนะครับและที่สำคัญ
ค่ะ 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 อืม อ๋อค่ะ
เมื่อกี้คือการงาน
การงาน
แล้วผมก็แถมไปสุขภาพเลยนะฮะการเงินต่อมานะฮะดูอย่างนี้เลยฮะการเงินไม่ต้องห่วงคุณสันครับเขาบอกเลยบอกว่าตอนนี้คุณสันเองเนี่ยจะมีม้าขาวมาช่วยทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังทำอยู่รู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดคุณสันขายอะไร
การเงินค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่คุณทำอยู่มันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นครับการเงินจะเริ่มดีขึ้นครับนะแต่ตอนนี้ระวังสุขภาพครับการเงินดีถ้าสุขภาพไม่ดีก็ไม่ไหวนะ
ค่ะ อืมนะคะต่อไปค่ะคุณชาค่ะ
ครับผม
13พฤษภาคม2504นะคะปีฉลูการงานโชคลาภค่ะ
ครับโอเคคุณชาครับการงานเป็นอย่างไรนะครับผมให้ดู1ใบนะครับการงานที่คุณทำอยู่มันก็ยังเดิมๆอยู่ดีอยู่แล้วครับคุณชาครับอาจารย์บอยแนะนำนิดนึงนะฮะว่าสถานที่ที่ทำงานอยู่ถ้าจะไม่ผิดคุณชานี่คือเจ้าของบ่อกุ้งนะฮะถ้าจะไม่ผิดนะคุณชาครับ ถ้าตอนนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับมันจะมีกองขยะหรือมีเขาเรียกว่าขยะสกปรกอยู่ใกล้ๆบ่อให้จัดการเคลียร์ซิ ไอเคลียร์เสียให้เรียบร้อยนะครับไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพของสิ่งที่คุณเลี้ยงอยู่นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือโชคลาภมีไหมนะครับเห็นไหมมันไพ่เดียวกันเลยอะนะครับคุณชาครับโชคลาภตอนนี้ถามว่ามีไหมยังแหละครับนอกจากว่าคุณชาเองนะครับจะจับตัวเก่าๆเดิมๆที่คุณเล่นเมื่องวดที่แล้วเนี่ยกลับมาเล่นต่อแต่อย่าเล่นเยอะนะคุณชาเพราะว่าดวงช่วงนี้มีไม่เยอะถ้าเกิดคุณเล่นเยอะมันก็จะพลาดแต่ถ้าเกิดคุณเล่นน้อยๆนะฮะถูกแบบกุ้มกิ้มกลมแกมสนุกสนานอย่างนี้จะดีกว่านะครับ
ค่ะ อืม ค่ะเล่นพอเป็นกระแสแล้วกันนะขอสลับจาก
ครับผม
SMS มานี่บ้างแล้วกันคุณผู้ชมทางบ้านนะคะคุณณัฐิพรค่ะนะคะเกิดวันที่
ครับ ครับผม
อาจารย์คะขอช่วยหน่อยค่ะ
ครับ
วันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
เกิดวันที่1ครับ
ไม่ใช่ค่ะอาจารย์
27
27 พฤษภาคม 05เกิดวันอาทิตย์นะคะ
ครับไม่เป็นไรฮะ
บอกว่า
ขาที่เจ็บข้างซ้ายไม่ว่าสื่อโอเคคุณณัฐิพรครับขาที่เจ็บด้านซ้ายอธิษฐานให้ดีนะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับโอเคเลยมันอย่างนี้แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
เกิดจากสุขภาพคุณเองครับไม่มีอะไรแหละครับไม่ได้ไปเหยียบถูกอะไรทั้งสิ้นแต่ที่สำคัญเลยนะฮะผมแนะนำว่าง่ายๆนะฮะสำหรับคุณณัฐิพรนะครับอาบน้ำมนต์ครับ นะแล้วมันจะดีขึ้นและที่สำคัญที่2ครับคุณณัฐิพรครับลดความอ้วนครับ แล้วมันจะเบาขึ้นนะฮะและที่3นะคุณณัฐิพรครับที่ผมเห็นเมื่อกี้นะขาที่เจ็บด้านซ้ายเนี่ยคุณเขาเรียกคุณต้องหาอะไรประคบบ้างแล้วมันจะดีขึ้นนะครับมันไม่ได้เกิดจากอะไรมากมายคุณณัฐิพรครับลมติดด้วยครับ
อ๋อ
คำว่าลมติดคืออะไรรู้ไหมน้องเอ็ม
ค่ะ เป็นยังไงอาจารย์
บางคนเนี่ยเวลาลมติดนะฮะเขาบอกจะเจ็บนู่นเจ็บนี่ถ้าเกิดเราได้กินน้ำขิง ไล่ลมสิ่งที่มันติดที่มันเจ็บอยู่มันก็จะเบาลง
อ๋อ
หลายๆคนบอกโดนของหรือเปล่า
ค่ะ
เนี่ยเจ็บปิ๊ดปิ๊ดเหมือนมีอะไรจิ้มที่หน้าอกจิ้มนู่นจิ้มนี่แล้วถ้าสมัยโบราณบอกเนี่ยโดนของชัวร์เลยวิธีแก้เอาหวายอาคมมาลงมาตีถูกไหมฮะพอตีมันก็เจ็บมันก็จะเจ็บแทนที่มันจี๊ดเมื่อกี้ถูกไหมฮะวิธีง่ายๆนะฮะที่มันจี๊ดจี๊ดนะฮะคือลมนะฮะไปนวดเสียให้ร่างกายมันเขาเรียกว่าลมมันเคลื่อนอันที่สองนะฮะกินน้ำขิงหรือทำไงก็ได้ให้ลมเนี่ยมันเคลื่อนตัวแล้วคุณจะสบายตัวยิ่งขึ้น
อาๆๆค่ะ อืม ค่ะ ค่ะคืออาจารย์บอกว่าอย่าไปมองในเรื่องของไสยศาสตร์กันอย่างเดียวมองในเรื่องของวิทยาศาสตร์อะไรอย่างงี้กันบ้าง
นะครับ ครับ ถูกต้องครับผม
นะคะเพราะว่านี่โลกมันก็สมัยไหนกันแล้ว
แต่มันมีไสยศาสตร์จริงท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นไม่ใช่ไม่เชื่อเชื่อแต่บางคนมันไม่ใช่นะครับ
ค่ะอืม ค่ะ นะคะต่อไปค่ะคุณกรกนกค่ะ
ครับผม
มวรฤทธิเดชนะคะ 20มกราคม29อุบัติเหตุค่ะอาจารย์
ครับครับผม ครับมีไหมคุณกรกนกผมดูให้1ใบนะครับโอเคนะฮะมีครับคุณกนกไพ่ยังขึ้นมาอยู่เลยว่ามีระวังนะฮะอุบัติเหตุในช่วงนี้ตัวคุณไม่ใช่ช่วงนี้นะฮะคุณเนี่ยมีดวงอุบัติเหตุเนี่ยเขาบอกไปถึงปีหน้าด้วยซ้ำนะฮะวิธีแก้นะฮะคุณกนก
ค่ะ ค่ะ
คุณกรกนกอันนี้อาจจะเกิดวันจันทร์เพราะชื่อไม่มีสระเลยนะฮะวิธีแก้นะคุณกรกนกง่ายนิดเดียวนะฮะคุณไปทำบุญที่วัดไหนก็ได้ที่อยู่ติดน้ำเพราะดาวจันทร์ต้องอยู่ใกล้น้ำนะฮะแล้วจะเกิดประโยชน์อย่างเช่นสมมติถ้าเกิดคุณไปฉะเชิงเทรานะฮะวัดหลวงพ่อโสธรและคุณก็ไปข้างหลังส่วนของโรงเจตรงนั้นก็จะมีการทำบุญโรงศพอยู่นะฮะคุณไปทำบุญตรงนั้นแล้วคุณก็เอากระดาษที่เขาให้มาหลายๆคนไม่รู้นะเราให้กระดาษมาเนี่ยพับใส่กระเป๋าสวยงามกลับบ้าน
อืม ค่ะ ค่ะ อาจารย์หนูเป็นหนึ่งในนั้นใช่
ถูกมันห้ามนะท่านผู้ชมกระดาษที่เราทำบุญโลงศพเนี่ยเขาต้องไปเผา
เอาต้องไปเผาเก็บแล้วเก็บไว้ไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
ไปเหี่ยงให้หมด ไม่ควรเก็บครับ
ค่ะ
กระดาษอย่างนี้เนี่ยที่คุณเขียนไว้ว่าคุณทำบุญนี้นะเอากระดาษเนี่ยไปเผาแต่ถ้าจะ
อืม
ถ้าจะเก็บเลขไว้ซื้อก็จดออกมา
ค่ะ
<laughs> บางคนมีเลขข้างบนถูกไหมฮะบางคนจะเอาเลขเนี่ยไปซื้อหวยสมมติคุณก็จดขึ้นมา
ค่ะ
ไม่ต้องไปเก็บทั้งกระดาษ
เอาให้เผาไปเลย
เผาไปเลยเขาเผาเสร็จปุ๊บคุณมาบอกคุณเวลาคุณได้กระดาษเสร็จคุณไปบอกกล่าวตรงเจ้าก่อนบอกข้าพเจ้าชื่อกนกพรบุริธิเดชนะฮะ
ค่ะ อือหือ
วันเดือนปีเกิดนี้ขอทำบุญอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยดียังไงก็ว่ากันแล้วไปเผาเสร็จปุ๊บก็มาไหว้บอกกล่าวท่านแล้วก็เขาจะมีน้ำมนต์อยู่เอาน้ำมนต์ที่เขาตั้งอยู่ปะปะปะหน่อยนึงเฮงครับไม่ต้องกลัว
ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะแล้วใบเซียมซีล่ะคะเราสามารถเก็บมาได้ปะ
จ้ะ เซมซีมันมีวิธีท่านผู้ชมเซมซีถ้าของดี
ค่ะ
ถ้าถ่ายดีสมมุตินะฮะคนที่จับได้ใบนี้จะได้คู่อย่างงู้นอย่างนี้เอากลับบ้าน
ค่ะ อ่า ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาแต่ของไม่ดีไม่ต้องเอากลับบ้าน
ค่ะแล้ว เอาแล้วไปไว้ตรงไหนอาจารย์
อ่านไว้เฉยๆวิธีเทคนิคของผมนะอันนี้ของผมเองนะฮะผมก็จะอ่านเสร็จอุ๊ยไม่ดีไม่ดีไม่เป็นไรแล้วเอาเงินเอาผมไม่หยิบผมไม่ดึง
ค่ะ เออก็เอาให้ไว้อยู่ที่เก่า ค่ะค่ะ
ก่อนดึงท่านผู้ชมเห็นไหมเหมือนเราซื้อของอะท่านผู้ชมของดีเอาไหมเอากลับบ้านของไม่ดีไม่เอากลับบ้าน
เอากลับสิ ก็คืออย่าเพิ่งไปดึงคือให้อ่านก่อน
ก็ดู เขาดูเสร็จปุ๊บอ่านเสร็จอุ้ยดีดีดีเอากลับบ้านถ้าไม่ดีไม่ต้องดึงท่านผู้ชมแล้วก็หยอดเงินทำบุญไปแล้วเทคนิคของผม
เอากลับบ้าน ค่ะ
ผมก็จะไปเสี่ยงเซียมซีใหม่ จนได้ของดีท่านผู้ชมนิสัยใช่ไหมจริงๆมันไม่ถูกนะไอ้
เดี๋ยวอันนี้ศรีธนญชัยมาเองนะ
นี่ส่วนตัว
ค่ะ
ผมก็เขย่าจนได้ของดีอ่ะ
เออหนูเห็นบางที่เขาก็เอาไปผูกไว้กับต้นโพใต้ต้นโพหรือว่าไว้ฐานพระช่วยได้ไหมอาจารย์
ฐานพระอย่าเที่ยวไว้เลยครับท่านผู้ชมไม่ดีเพราะว่าการที่เราไปเที่ยวสอดอย่างนี้เนี่ยแล้วคิดดูต่อไปมาลงแมลงอ่ะถูกไหมอ่ะมันไม่ดีท่านผู้ชมแล้วไปตั้งเนี่ยถามเหอะถามท่านหรือเปล่าว่าท่านชอบนั่งทับ SMC หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ
ถูกไหมฮะ
บางทีมันก็เหมือนกับเป็นเศษขยะนะอาจารย์นะ
แล้วผมแนะนำท่านผู้ชมนะเวลาใครได้ไปแพร่นะฮะไปเลยศาลเจ้าปึงเถ่ากงที่จังหวัดแพร่อำเภอเมืองเซมซียักษ์มากครับใหญ่ผมเคยลงรูปใน
เออ
Facebook ก็เห็นบ้างไม่รู้ใหญ่ๆอย่างนี้ท่านผู้ชมแล้วก็เวลาเขย่าห้ามเขย่ามันต้องหมุนนะหมุนแล้วก็หลับตาหยิบเอาขึ้นมา
เอาแล้ว อ๋อ
แล้ว ไอ้คาเล็กติ้วเนี่ยแต่ละไม้เนี่ยปกติมันจะประมาณอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะค่ะ อืม
อันนั้นมาเป็นไม้พายเลยท่านผู้ชมกะว่าถ้าน้ำท่วมเอามาพายเรือได้เลย
ค่ะ ก็คือว่าเราใช้หยิบเอา
หยิบเอาท่านผู้ชมนั่นแหละที่ศาลเจ้าปึงเถ่ากงที่จังหวัดแพร่นะ
อือหือ ค่ะนะคะอาจารย์ค่ะทีนี้อาจารย์จะรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังไงคะ
จ้ะ ไม่รับผิดชอบครับเพราะว่ามันเวลาก็คือเวลานะฮะมันไม่ใช่ต้องไปตอบข้างหลังนะฮะท่านผู้ชม
เออมันไม่ได้จริงๆนะคะขออภัยคุณเล็กคุณกมลคุณวิทูลคุณพัชระคุณณัฐิพรอะไรด้วยแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านด้วย
ครับ ขออภัยทุกท่านนะที่ แต่ไม่ต้องห่วงท่านผู้ชมรายการเรามีถึง6วันจันทร์ถึงเสาร์เลยนะฮะวันนี้ผมไม่ได้ตอบเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณส่งกันมาใหม่ถามกันมาใหม่นะฮะที่นี่ไม่ได้เก็บไว้ให้นะฮะหลายๆคนถามว่าเก็บไหมบอกไม่ได้เก็บ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ไม่ได้เก็บไว้
ครับเพราะถ้าเก็บนะฮะห้องนึงที่เราเตรียมไว้เนี่ยจะเก็บ
ค่ะ
ไม่ได้เลยท่านผู้ชม
<laughs>
เรามีห้องใหญ่ๆใช่ไหมเอาไว้เก็บเอกสารใช่ไหม
ใช่ต้องขออภัยจริงๆนะคะก็อย่างที่อาจารย์บอยเคยบอกไปแล้วก็เหมือนกับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลอตเตอรี่อะไรเงี้ยแหละนะคะก็มีทั้งโชคดีโชคไม่ดี
ครับ ถูก แล้วของเรานะฮะสังเกตได้ดีนะว่า1ชั่วโมงนี้นะตอบกันได้เยอะแยะไปหมดนะฮะ
ค่ะ
เราขายของน้อยมากว่าเราไม่ได้ขายของ
เราไม่มีของจะขายด้วยอาจารย์
ถูกเราจะมีแต่ที่ผมคุยนะท่านผู้ชมบางทีเนี่ยอาจจะบอกเหมือนอาจารย์บอยคุยเล่นแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมสาระทั้งนั้น
ค่ะ อืม
ถามน้องเอ็มได้เลยถูกไหมฮะแล้วสาระแต่ละอย่างที่ผมพูดออกมานะฮะถ้าจดในหนังสือได้เป็นแบบเป็นเล่มๆเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นั่นแหละครับ
นะคะสาระก็ไปทางด้านอาจารย์บอยนะคะแต่ถ้าสาระแนต้องเอ็มเลย
อ๋อละ
นะคะอาจารย์คะอยากติดต่ออาจารย์ส่วนตัวทำไมคะอาจารย์
จ้ะ โอเคท่านผู้ชมครับถ้าเกิดต้องการดูดวงส่วนตัวอันนี้แบบมีค่าใช้จ่ายนะครับที่ 0851627649 นะฮะ 0851627649 นะฮะจะมีคนรับสายอยู่นะฮะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวอาจารย์บอยไม่มีค่ารถเดินทางมาที่นี่นะเดี๋ยวอาจารย์บอยไม่มีเงินกินข้าวไม่มีแรงนู่นนี่นั่นมันก็ต้องมีบ้างอะนะบางคน
แหมอาจารย์ดูจากลักษณะหุ่นไม่น่าจะผอมเลยนะไม่น่าจะไม่มีกินนะคะ
ผมกินเยอะก็จริงแต่ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะว่าอาจารย์บอยตอนนี้ยังต้องกินยังต้องอยู่นะฮะมันจำเป็นจริงๆนะฮะแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมเองต้องการที่จะดูฟรีในรายการเรานี่แหละ1ชั่วโมงเต็มๆเนี่ยเราจะใส่ให้เต็มๆเลย
<laughs> ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะกลับมาพบกับรายการเปิดดวงเฮงๆได้ทุกวันนะคะจันทร์ถึงเสาร์เลยแล้วก็ประจำการทุกวัน
นะครับ ครับผม อาจารย์บอยทุกวันพุธเลยนะครับ
พุธเนี่ยอาจารย์บอยโหราวาไรตี้นั่นเองวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ